พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพงานแถลงข่าว การแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda นั่นก็คือ Click 150i และ Click 125i Sport AT 2 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวพร้อมกันอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พศ 2561 ที่ผ่านมา ซึ่ง Honda ได้มีการเชิญสื่อมวลชนทุกสาขามาร่วมกันแถลงข่าวกันอย่างมากมาย โดยมีคณะผู้บริหารของ Honda นำโดยมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหาร คุณอนนพพรประภา ประธานบริษัท AP Honda จำกัด พิธีการเริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหาร ขึ้นกล่าวเปิดตัวคลิก 150i และคลิก 125i อย่างเป็นทางการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนแล้วก็ทางพันธมิตรทางไฟแนนซ์ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมมาในฐานะหัวหน้าองค์กรลับ นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรสืบราชการลับ สายลับของเราคุณไปค้นหามาเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค เพื่อที่จะให้สายลับสุดยอดที่คุณหาเนี่ยให้เหมาะกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเรา ผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่านวัตกรรมของเรามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือการเปลี่ยนโฉมครั้งใหม่นะครับ เป็น generation ที่ 5 ของตัวคลิก นะครับ โดย เปลี่ยนโฉมทั้งคัน ระบบไฟ LED ทั้งคัน มีไฟท้าย ที่มีไฟเลี้ยวแยกส่วนสามารถถอดออกได้ ใหม่ล่าสุดในเรื่องนวัตกรรมของคลิกครั้งนี้ใส่ Full Digital Meter อันนี้ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Smart Technology เป็นครั้งแรกที่เรานำมาใส่ในรถคลิกของเราคือ Smart Key เราใช้ยาง tubeless เป็นแล้วก็ลายสปอร์ต ในเรื่องของยางลายดอกยางนะครับ แน่นอนครับเครื่องยนต์ครั้งนี้พัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ 150 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำทรงพลังแน่นอน แล้วก็มีประกอบด้วยการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือนวัตกรรมใหม่สายลับของเรา คุณค้นพบอะไรยัง
Yes, sir. I'm going to search these agents right now, sir.
โอเค good.
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญนะของ
ครับ
โอเองด้วยแล้วก็รวมไปถึงนะท่านผู้บริหารเหล่าฮอนด้าของเราทุกๆท่านเลยนะ
ใช่ครับ ดีใจมาก ๆ ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัว AP Honda ด้วยครับ ที่ให้โอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Honda Click 150i ใหม่นี้นะครับ โอรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ครับ ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาทำหน้าที่นี้อีกครั้งครับ
ผมขอปรบมือดังๆให้กับ AP Honda ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆด้วยนะครับวันนี้ก็
ครับก็คลิกตัวแรกนี่เราออกมาปี 2006 หลายท่านคงจำได้นะครับถึงปีนี้เนี่ยก็ราว 12 ปีแล้ว มียอดจำหน่ายสะสมนะครับ2,400,000 คัน
แต่เมื่อกี้คุณสุชาติก็ได้มีการเกริ่นมาเรียบร้อยแล้วครับเกี่ยวเรื่องของพระเอกเรา150 i ในวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วแต่ด้านข้างตรงนี้สิ่งที่มันกำลังขาดหายไปคืออะไรฮะ
125i นะ
All New
All New 125i ครับ
ต่อเริ่มมาแล้ว เสียงปรบมือ ว้าว
ต้องบอกเลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สวยงามแล้วก็เท่โดนใจมากๆ และที่สำคัญนะครับ แรงเร็วติดมือนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันตามแบบฉบับของ Honda เราด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยได้ไหมครับนี่คือสิ่งความตั้งใจจริงๆเลยกับ
ขอบคุณครับ
AP Honda ที่อยากจะมอบให้กับทุกคนครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับคุณสุชาติและคุณมาริโอเมาเลอร์ครับ
นี่ก็คือการเปิดตัวคลิก 150i และคลิก 125i อย่างยิ่งใหญ่ของ Honda และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์พิเศษของคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหาร ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ครับก็วันนี้นะครับบริษัท AP Honda นะครับได้แนะนำรถรุ่นใหม่นะครับในตระกูลรถคลิกนะครับ คลิกของเราเนี่ยเดิมทีเราก็เปิดตัวตั้งแต่ปี 2006 แล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ยเป็น generation ที่ 5 แล้วมียอดจำหน่ายสูงถึง 2,400,000 คันนะครับสะสม 12 ปีที่ผ่านมา วันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนโฉมคลิกใหม่หมดทั้งคันนะครับมีจุดเด่นคือดีไซน์นี่สวยทะมัดทะแมงมีความเท่นะครับแล้วก็เรื่องของไฟ LED ทั้งคันนะครับโดยเฉพาะไฟหน้านี่จะโดดเด่นมากรวมถึงไฟท้ายนะครับซึ่งเป็น LED แล้วก็แยกส่วนเป็นไฟเลี้ยวสามารถถอดบังโคลนออกได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ 125 นี้ครั้งนี้เนี่ยเราเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น 150i ขึ้นมานะครับรุ่น 150i ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมจาก 125 นะครับคือเรื่องของตัว กุญแจนะครับเป็น smart key ซึ่งจะเป็นระบบรีโมทนะครับไม่ต้องใช้ดอกกุญแจนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของ 150 ยังมีเรื่องของยางนะครับยางแบบ tubeless ขนาดใหญ่นะครับซึ่ง เหมาะมากกับการใช้งาน ในเมืองนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของตัวดิสเบรกนะครับดิสเบรกเราเปลี่ยนลายนะครับให้มีความสวยงามนะครับเหมาะกับ 150 ซีซีนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว body เองเนี่ยเราปรับเปลี่ยนนะครับให้มีขนาดที่เล็กลงเล็กน้อยน้ำหนักเบาขึ้นนะครับที่จะเหมาะสมในการใช้งานนะครับในเมืองโดยเฉพาะ ในช่วงของสภาวะการจราจรบ้านเรานะครับ สามารถขับขี่ได้อย่างคล่องแคล่วไม่ว่าจะเป็น 125i หรือว่าเป็น 150i ครับผมครับแล้วก็ในส่วนของการวางจำหน่ายนะครับก็จะวางจำหน่าย 150i ในวันพรุ่งนี้วันที่ 3 พฤษภาคมนะครับในราคา ท้องตลาด 60,200 บาทนะครับส่วน 125i มี 2 รุ่นครับคือรุ่นซี่ลวดนะครับอยู่ที่ 51,000 นะครับแล้วก็ล้อแม็ก 125i จะมีล้อแม็กรุ่นหนึ่งซึ่งจะวาง ราคา 54,700 บาทนะครับ 125i นี้จะวางตลาดปลายเดือนครับผม ก็อยากเชิญชวนนะครับ แฟนๆคลิกนะครับที่ผู้ที่สนใจคลิกเนี่ยสามารถที่จะ ไปชมนะครับตัวคลิก 150i ได้ที่ร้าน Honda Wing Center ทั่วประเทศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับผม
การเปิดรถสปอร์ต AT 2 โมเดลใหม่ คลิก 150i และคลิก 125i ของ Honda ในครั้งนี้ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคคนเมืองยุคใหม่ ที่ไม่เคยยอมให้ใครนำหน้า ต้องการความเหนือกว่า ต้องไม่ตามใครและต้องไม่ธรรมดา โดยรุ่นเรือธงอย่างคลิก 150i นั้น มีจุดเด่นที่เหนือกว่าคลิก 125i ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ Enhanced Smart Power 150 cc ที่ให้พลังอัตราเร่งที่เหนือกว่า มาพร้อมกับกุญแจแบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ สตาร์ทเครื่องยนต์โดยไม่ต้องใช้กุญแจ พร้อมฟังก์ชันระบุตำแหน่งตัวรถและป้องกันการโจรกรรม จานดิสเบรกหน้าสไตล์สปอร์ตพร้อมคาลิปเปอร์สีแดง และยางหน้าหลัง tubeless ที่มีขนาดยางใหญ่กว่าคลิก 125i ขึ้นมา 1 เบอร์ มี 3 สีให้เลือกก็คือ สีเทา สีดำแดง และสีดำเทา โดยมีราคาแนะนำอยู่ที่ 60,200 บาท สำหรับคลิก 125i นั้น มีรูปแบบดีไซน์ที่เหมือนกันกับคลิก 150i ทั้งคัน ชุดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้ายแบบ LED แผงหน้าปัดดิจิตอลเต็มรูปแบบ แสดงผลอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์ มีนาฬิกา ไฟเตือนการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไฟบอกระดับแบตเตอรี่ โดยคลิก 125i รุ่นใหม่นะครับ มีชุดไฟหน้าที่แหลมคมยิ่งกว่าเดิม ไฟ DRL หรือว่า Daytime Running Light เป็นเส้นโค้งขึ้นไปอย่างสวยงาม โดยไฟหน้า LED 4 ดวงนั้น ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาเป็นไฟต่ำ ตรงกลาง 2 ดวงเป็นไฟสูง พร้อมด้วยระบบเบรกแบบ combine ก็คือระบบกระจายแรงเบรกหน้าหลัง มี 5 สีให้เลือกนะครับ รุ่นล้อแม็กมี 3 สี ราคาแนะนำอยู่ที่ 54,700 บาท รุ่นล้อซี่ลวดมี 2 สี ราคาแนะนำอยู่ที่ 51,000 บาท และนี่ก็คือการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของ Honda Click 150i และ Click 125i ครับ